เนสกาแฟหรืออะไรอะ
โอ้ยไม่
แล้วเม็ด
เน็ตกาแฟ
กาแฟ
เอาแบบ
โกเปล่า
คุณไปซื้อที่ไหน
นั้นนะ
ฮะ
เน็ตกาแฟโกป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ที่เป็นกาแฟเนสอะไรมันชื่ออะไรที่มันเป็นเครื่อง
ช็อตอะเหรอเป็นช็อตแล้วมาทำอะเหรอ
มันชื่อเครื่องอะไรนะ
ใช่ใช่
มันคล้ายๆกับเนสกาแฟอะมันชื่ออะไรนะ
ดีวัดตีสิ
นั่นอะ
ช็อตไงช็อตกาแฟสำเร็จ
ยี่ห้ออะไรนะผมลืมชื่อยี่ห้อเครื่องมันอะผมไปดูอยู่
ก็ของเนสกาแฟเหรอที่เขาทำยี่ห้ออื่นผมไม่รู้
ใช่เนสกาแฟใช่ไหมมันชื่อเนสกาแฟหรือว่าเม็ดกาแฟหรืออะไรเนี่ย
อะไรของคุณตอบคุณตอบเรียงคำถามให้ถูกก่อนแล้วก็เราจะได้ตอบถูก
ไม่ใช่ผมจะถามว่าไอ้เครื่องนั้นอะมันชื่ออะไรไอ้เม็ดกาแฟเนสกาแฟมันชื่ออะไรเครื่องอะไรอะผมลืมมันคล้ายๆกับเนสอะ
เรื่องเนสกาแฟไงเอางี้เดี๋ยวผมอธิบายฟังไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นเครื่องฟรี เพราะคุณต้องซื้อเป็นแพ็กเกจ8,000
อ่า
แพ็คมันจะมีอยู่ประมาณ200กว่าอันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมเคยซื้อมา200กว่าอันเขาจะแถมเครื่องให้คุณฟรีๆเลย
ที่มันเป็นตัวเป็นก้อนกลมๆแล้วเราก็เข้าไปไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่แล้วคุณก็ต้องสั่งซื้อกับเขาประมาณนั้นเหมือนมีเป็นถ้าผมจำไม่ผิดมันต้องซื้อกี่ครั้งกี่ครั้งไม่รู้มันมีสัญญาให้คุณซื้อได้อ่ะ ซื้อช็อตของเขาอ่ะประมาณนั้นแหละ
ผมไปดูที่ไอ้นั่นอ่ะเซ็นทรัลอ่ะผมไปดูที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะผมเห็นอยู่
อ๋อ แล้วมันอร่อยไหมครับ
ห่วยแตกครับ
เออผมยังไม่
ถ้าคอกาแฟนะ
แล้วคุณจะมาพูดเอาที่มันอร่อยดิ
ไง
ก็เฉยๆอะกินได้แต่ถ้าพวกกินอาราบิก้าแบบ
และอันไหนคุณซื้ออันไหนยี่ห้อไหนคุณกินยี่ห้อไหน
ก็อาราบิก้าครับพวกอาราบิก้าถ้า มันเป็นกาแฟคั่วอ่อนอ่ะเขาจะเรียกว่าอะไรเดีย
แฟนว่ากาแฟ
อาราบิก้าของกาแฟเหนือใช่ไหม
แจว่าแจนว่า
ไม่ใช่อาราบิก้า
ของ Starbucks
มันชื่อพันธุ์คุณ
ไม่ใช่ที่มันกาแฟเหนือใช่ไหม
กิวนี้แจงต้องยกมือก่อนครับพูดไม่ทันหรอก
อ๋อหนูยกมือค่ะ หนูยกมือค่ะ หนูว่ากาแฟบด Starbucks อะอร่อย ที่เราซื้อมาบดเองอะมันมีเครื่องของมันที่ขายอะ
ผมไม่อร่อยหรอกมันแพง
อ๋อ
อ้าว ก็อย่าไปกินทุกวันดิ กินอาทิตย์ละ2 วัน
เย็ดนุ้ยดีวัดกูได้ว่ะ
ฟังให้ได้บ้าง
ไอ้ลาเซลดูนะมันเปิดแดงใส่ดีวัดกูไปเลยนะกูออกจตุรัสไปตีมึงเลยนะ
ติดโชคด้วยว่ะโอเคไปต่อ
แต่ว่าคนตีบอสไม่ได้เลยว่ะโหเซ็งว่ะโอ้
ไม่ stream ไง
เชื่อไหม คลิปผมอะใน stream ที่พวกคุณพูดกันเนี่ย
ผมลุ้นดีวะตั้งนานเมื่อกี้
มีแต่เรื่องกาแฟกูตีบอสแต่มีเรื่องกาแฟก็งง
ดีวัดพิมพ์หน้าโลกทีเปิดแต่แดงกับทอง
ผมกำลังจะหาซื้อกาแฟดริปกิน
ผมเปิดฟ้าดิ
อันนี้ไปไหนต่อ
นี่ไงเห็นชื่อไหมเห็นชื่อไหมคุณเห็นชื่อไหม
ฮะ วิวัฒน์ไปไหนต่อ
อ่าไปอสรพิษ
กางเกงวิถีสวรรค์เนี่ยคุณเห็นไหม
เอาสอนรพิษเหรอ
เนี่ยเห็นชื่อไหมเห็นชื่อไหมผ้าคลุมเนี่ยวิชอนหายากเนี่ย
อ่า เออให้ผมเปิดกล่องฟ้าคุณถ้าเปิดกล่องแดงโหดกว่านี้
ผมขี้เกีย จสั่งขี้เกียจออกไปซื้อไอ้นกแก้วเนี่ย
ใช่ผมกำลังไอ้ให้คุณไอ้ไทยแลนด์เล่าเนี่ย
อเมซอนน่ะเหรอนกแก้ว
กินแบบไหนอ่ะต้องถามก่อนถ้ากินแบบ อเมริกาโน่เฉยๆไม่หวานไม่ใส่อะไรเลยอ่ะคือกาแฟ drip คือตอบโจทย์คุณ
อ่ะ
เห็นเขาว่าดอยช้างก็ดีไม่ใช่เหรอคะ
หรือไซฟอน
อะไรนะครับ
ดอยช้างอะช้างดอยอะไรสักอย่างอะ
ดอยคำ
ดอยช้างดอยช้างมันจะเป็นรูปโลโก้
ดอยคำ
ช้าง
ที่เป็นคนชาวเขาปะ
ไอ้นี่กาแฟขี้ช้างเหรอ
ใช่ๆใช่เขาว่าอร่อยนะเขาว่าดีอะ
อะไรใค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 รก็ว่าดีเขาว่าดีก็ดีอะครับแต่เรายังไม่ได้กินเราไม่รู้ว่าดีไม่ดีไงอย่าเอาเขาว่าดีกว่าเราต้องกินแล้วเอามาเล่า
หอม พ่อหนูบอกว่าอร่อย
ไปแก้วละ 900ไปดิไป
ก็นั่นแหละก็บอกเขาแค่
กาแฟแก้วละ 900
พ่อหนูบอกอร่อย
ว่ามันใครๆก็พูดเขาว่าไงเราต้อง
หนูก็เลยบอก
อันนั้นยังไม่มีใครซื้อ
กินเอง
อืม
แก้วละ900อ่ะมันไม่
ลูกเต๋าลูกเต๋าลูกเต๋าไปมาแล้ว
ลูกเต๋าไปกินมาแล้วเรื่องจริง
ลูกเต๋าซื้อ 300หรือเปล่า
900ลูกเต๋า
900เขาบอกไปกินมา
ลูกเต๋าไปบอกเล่าเออเล่ามาเมื่อวานนี่ไงลูกเต๋าไปมาแล้ว
ไอ้ที่สปันอะที่ออกข่าวอะ
บอกไปกินไปแล้ว ตังค์หมดก็เลยซื้อกลับมาก่อน
ใช่ โคตรห่า คือเขาบอกว่าไปเที่ยวคนเดียวใช่ไหมไป
อยู่ไหนเนี่ยอ้าวทำไมกูมาไม่เจอวะ
ผมกินแก้ว 300 พี่
เที่ยวต่างจังหวัดคนเดียว อ๋อ
แก้ว 300
300
วะตกลงมาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยทำไมผมไม่เจอใครเลย
อสรพิษคุณเหมืองอสรพิษ
อ้าวไอ้เหี้ยกูไปเขาวงกต
เอางี้นะถ้าใครอยากกินกาแฟ
ไปทำไมเขาวงกต
แก้ว 900
ถ้าลูกเต๋ากินเท่า
ก็มัวแต่ฟังเนี่ย
อ่ะ
ของโลแบบเนี้ยครับ
แหละ
พาไปซื้อที่ไหน
คุณไปกับไอ้เอ็กคุกกันดิไอ้คุกแม่งก็มั่ว
กาแฟแก้ว 900ซื้อที่ไหน
<laughs> มัวแต่ฟังอยู่ กูมาเขาวงกตเฉย
พัน
สปันในที่มันออกข่าวนะ
กาแฟเชียงใหม่แก้ว 1,500นะคุณ ใครอยากกินมาเดี๋ยวผม
อ๋อ
ที่มันเป็นข่าวนะ
พาไป
ที่สปัน
คุณคุณ
เฮ้ยไม่นอสมาไม่นอสมาไม่นอสมา
แล้วผมจะไปดู
บ่อเรือไอ้บ่อเกลือ
เวล 80มา
ไมโล
พี่
ไมโลอยู่ชั้นไหนอะจตุรัส
ชั้น52ครับ
ห้องแดงหรือห้องฟ้า
โอ้ไมโลต้องอยู่ห้องแดง
เอ้ยไม่นอสเวล80 70มาว่ะวะ
มันน้อยหรือมันเยอะ
เฮ้ย จีนมาอยู่ห้องผมทำไมเนี่ย
ไอ้ ผมอยู่ห้องฝึกฝนนะคุณเมา
คนเต็มปะ
มันไม่มีใครเลย
เดี๋ยวผมดูชื่อจีนแป๊บผมจะตีมัน
ต้องเอชวนตี้หน่อย นี่ผมไม่ว่างฟาด
โอ้ 90ไอ้เหี้ยแม่งทับ
ให้ไทยแลนด์ให้ไทยแลนด์ตี้หน่อยตี้ไทยแลนด์ตี้หน่อย
แม่งทับพี่เฉย
อืม อะไรตี้อะไรอ่ะใครงง
ตีแล้วก็ตีแล้วก็เอาหัวให้ผมอ่ะ
คุณก็ย้ายก็ได้คุณไม่รู้มันไม่มีคนหรอก
ตี ผมลากอยู่อ่ะ
อะไรนะครับ
คุณลากเข้าผมเนี่ยนะ
คุณก็ย้ายดิ
ผมลากฝึกฝนอ่ะ
คุณจะไปลากห้องแดง
แม่งมาทับเฉย
ห้องแดงผมขี้เกียจเข้าไปสู้รบกับคนนะ
ไม่ค่อยมีคนตี52อ่ะ
ไปทีไรแม่งคนก็เต็มไปหมดเลยพอไปทีไรผมเลยขี้เกียจหาห้อง
คน
ชวนไปแล้วคุณยุทธ
เดี๋ยวออกกดวาร์ปไปดิ
ผมลากฝึกฝนอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
ไมโลมาตรการเดิมยิงขาก่อน
เดี๋ยวเก็บอันตีแป๊บ
ใครเปิดหัวแฮนซัมเปิดทอมมะเขืออะไรวะน่ะ
ห้องไหนว่างห้องกลาง
วัดมันได้ไหมวะ
ไอ้เมิร์ฟมันอยู่ห้องซ้ายใช่ไหม
ใช่ไหม ผมอยู่อีกห้องนึงอ่ะอีกห้องนึงก็ไม่รู้ใครอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ของไอ้เมิร์ฟอยู่ ห้องนี้
วันนี้วันเสาร์ใช่ไหมครับ
โอ้ได้
เสาร์
20,000
เดี๋ยวผมออกจากที่
อาทิตย์
แล้ว
จันทร์อังคารวันพุธอีก4 วันจะอัพไหม
มันอยู่อันดับ4ว่ะ ของแดงมีไม่ครบ skill 8มี5อัน วัดดีไหมเนี่ย
คุณหลิวถือจอบแล้วนั่นน่ะยืนนิ่งเลย
คุณเปิดผมตามเดี๋ยวเข้าตี้ก่อน
ไอสัตว์เอ้ยเกือบได้แดงแล้ว มันมาแย่งพอดีเลยอ่ะ
คุณหลิวยืนถือจอบทัน
ออกตี้ดิไมโล
กูก็ไม่ได้อ่ะโอ้โหกูเซ็งเลยสองตัวแล้วไอ้เหี้ย
เมื่อกี้จะได้แดงอยู่แล้ว
กูเซ็งเลยกูเปิดไม่ได้เลยอ่ะไอ้เนฟา
อย่าเพิ่งไปเปิด
มาทับห้อง52ผมอ่ะ
ไปดูต่อไอ หุบเขาต่อไปอ่ะ
เนฟาเปิดแดงว่ะ
จันทาโลหิตมันไม่เปิด มันไม่ได้เปิด
หมดแล้วใช่ไหมมีแค่สองตัวใช่ไหม
คลิปอยู่